อืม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 
แซ่บบ่น้องเยอะ
อืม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 
เฮ็ดหยังกินแหน่ปลากระป๋องนะ
อืมอืม แห่งหยอกแห่งดื้อ
ยัง เฮ็ดหยังแหน่ยัง
ยังหยอกยังดื้ออยู่แล้ว
แห่งหยอกแห่งดื้อ
แห้งหมักหยอกได้
หยอกเป็นเลยพี่น้องเลย ตาจนเสียลายเลยเพิ่นหมุนไปหมุนมาเนี่ย แห่งหยอกแห่งหยอกแห่งดื้อแห่งหยอกแห่งดื้อเอ้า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  มักมาน้อย สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคน กายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลัดดา Channel อีกแล้ว โดยก็สบายดี สบายดีนังก้อยสบายดีแล้ว นี่สบายดีพุ่นน่ะ สบายดีมาปั้มรถเลยนะ ตึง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  <laughs> เราก็มาเล่นน้ำมาน้อยของน้องเยินอีกคือเก่าพี่น้องเนาะ ป้าพี่น้องก็ตัวใหญ่ค่ะไอ้ตัวน้อยๆเบิ่ง มาน้อยแต่ว่ามันอ้วนไงพี่น้อง อ้วนค่ะแกมเนาะ <laughs> เพิ่นเด่นน้ำเลยพี่น้อง กระโตเพิ่นเปียก
สบายดีทำให้สุเนาะ
<laughs>
โอ้โอ้ยใช่
สบายดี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 
ไว้เถอะเนาะไว้
ไปเลยปุ๊
คิดไปที่ก็ได้แล้ว
เล่นเลยพี่น้องเล่น
ยัง
เล่นกันคักเลยเนาะ
ต้มปลากับต้มกระปู
โอ้ใครไปคุยกับปู
เด้นั่งก่อย
โอ้เก่งแท้เนาะได้หลายเติบบ่แม่
สบายดี สบายดี สบายดี
ม่วนเนาะบ่
สบายดี อุ้ย อย่างแรงเลยพี่น้องไอ้ปั๊มอย่างแห้งเลย
น้องยืนได้ไปเข้า
ฟันมันโคตรแข็งแรงเนาะ ขนาดฟันน้อยๆเลยเนี่ย
หมู่แต่ว่า
เมื่อยเลยพี่น้องเพิ่นอ้วน
ใหญ่
<laughs> โยกซ้ำนี่ก็เมื่อยแล้ว
เห็นว่าตลาดมาทางไหนคือเอ่ย
ดู
ทางใหญ่นี่
เอ้า
โอ้เต็มไปน้องมา
กัดแขนเลย
โอ
ผู้
้
ซนคักเอดีผู้
เพราะว่าเอ้ยก็ไปทางนี้แต่ว่ามันบ่สวนกันเด้เพราะว่าเจ้ามาวิทย์เนาะ
เด่นผู้เดียวพี่น้องกับเพิ่น
เป็นเก่งหรือว่าน้องละเป็นเลยแต่ว่า
ปั๊ม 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 ปั๊ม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 
ปหาเลยเด้ ต้องเก่งอยู่แล้วเนาะของปหา
เพิ่นหยอกนะพี่น้องกับผู้
กินข้าวกับยังมานี่รอบเที่ยงรอบเช้า โอ้ปลากระป๋องไผเนาะ โอ้เพิ่นมาแจกบ่
อืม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 
แซ่บบ่น้องเนี่ย
อืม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 
เฮ็ดหยังกินแหน่ปลากระป๋องนะ
อืมอืม แห่งหยอกแห่งดื้อ
ยัง
แห้งหยอกแห้งดื้อ
แห้งหมักหยอกนะ
หยอกเป็นเลยพี่น้องเลย ตาจนสิลายเลยเพิ่นบ่นไปบ่นมาเนี่ย แห้งหยอกแห้งหยอกแห้งดื้อแห้งหยอกแห้งดื้อเอ้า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  มักมาหน่อย เอ้ยเอ้ยเฮ้ย บ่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 ไอ้
พ่อแม่มันใหญ่เลยเนาะ
เฮ้ย
ไปน้ำคนบ่
กล้วยน้อย กล้วย กล้วยกล้วย
แต่กินน้อง
สิไปแล้วสิไปแล้วสิไปใส่สิไปใส่ ผู้ไปแล้วผู้อยากกินขนมนะฮะ ลืมซื้อขนมมาต้อนเพิ่น ในใบมันหนาเลยซื้อขนมมาให้เพิ่น <laughs> ซื้อขนมกรอบๆเนาะพี่น้องมาให้น้อง
น้องไอ้ตู้ลองเบิ่งเอาในความเจ้า
น้องกล้วย
ประมาณจักปีละวะเบิ่งเอา ทำนายว่าเราเว้าอ่ะ
เมื่อย
80ปลาย
ไปแล้วไปแล้ว
น้องยืนเนี่ย
ไปแล้วไปแล้ว
มาแต่โรงเรียนเฮ็ดหยังแน่
ไปแล้วไปแล้วไปกินน้ำเลยทุกคน
บ่ โอ้หนึ่งได้เขา
ไปแล้วพอ
แต่แม่มาดังลูกบ่
เพิ่นไปยังบุ
ไปหากินมา แต่ละมื้อเฮ็ดนี่บ่เจ้า
แก่นอ้วนคักอีดี
โอ้ดีแล้วชวน จากเวลาว่าแม่กูมาอยากเขาอยากน้ำได้คำมาแต่เป็นหนึ่งเนาะหนึ่งมาพอควรไปคำก็ต้องหนึ่งถ้าเตรียมไว้แล้วเนาะแม่ตู้เนาะ เขาเฮียนอยู่แล้วว่ะเจ้าต้องฉลาดแล้วว่ะซั่นแหละ เก่งเก่งเก่งแม่ตู้เนาะ เก่งได้
ไปแล้วไปแล้ว
เอาในใส่กอยเขาอยู่หุ่ม
ผูกคนไปแล้วพี่น้องเลย ไปถ่ายเบาอ่ะ
ก็สิมา
ตู้เราอยาก
<laughs> หมดแดงจิกัดเปิดเอาเปิดไปเอา ไปแล้วพี่น้องเลย โอ้ตะเวนกาสิลงดินได้แล้วพี่น้องเลย ไปเดี๋ยวเราสิมาเบิ่งทางน้องยืนแหละกับทางแม่เพิ่นเนาะมาสบายดีทางเพิ่นเลยพี่น้องเลย สบายดีแม่ตู้
เออสบายดี
โดยสบายดีแม่ เห็ดยังอะนะ
ลวกผักนี่ได้ลวกผักอีหุ่ม
ผักยังผักอีหุ่มบ่
ได้ผักอีหุ่ม
มันคือดอกบานแล้วสนะ
มันแก่เลยมันบาน
พอดีมันดอกจูมเนาะกินแซ่บเนาะ ได้ยังต้มยังอะนะ
ต้มกระปู
ต้มกระปูสิป่นกระปูกินกับดอกอันนี้บ่
โดย
แนวกินแดงเพิ่นบ่มันนี่
แนวกินแรง
<laughs> กระปูเนาะป่นกระปูกินกับดอกผักพี่น้องเลย
ดอกผัก
เจียวปลาแดกบ่
ปลุกเพิ่นมาแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นนั่งเล่น นั่งเล่นแล้วมาหน่อยจนเมื่อยแล้วเนาะ <laughs> คนก็จนเมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยวเราจะขึ้นไปทักทายสบายดีทั้งน้องยืนเลย มาเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่นะพี่น้อง
นั่งนั่นใช่ไหมนี่
สบายดีน้องยืน โดย โอ้ คืออันมาพ่อกันตอนค่ำๆแดงๆแท้มื้อนี้เนาะ
แม่นแม่นแม่น ตอนน้องเลิกว่าโรงเรียนนี้ตอนนี้ช่วงมัน
<laughs>
เขามาโรงเรียนเนาะก็บ่ว่างบ่ได้เนาะน้องเย็นเนาะ
หากะ คือว่าผ่านมาอยู่คือว่าบ่เห็นน้องบ่ไปทางไหนบ่
ไปเข้าห้องน้ำเลย
ไปเข้าห้องน้ำ
เห็นชุบเจ้าขี่รถเมื่ออยู่
อันนี้น้องเห็นอยู่แต่เฮาบ่เห็นน้องเด้
ฮ่า <laughs> ว่าอยู่แนม
แม่น
เออ
หาเฮือนคือว่าบ่เห็นน้องว่ะ
โดยโดยดีดีดีตาดีซะเนาะตาเฮาบ่ดีปานใดแล้วนี่
สงสัยยัง เนาะ <laughs>
<laughs> ตาไปรุ่นเห็นไวเด้
แม่นเพิ่นสังเกตเนาะว่ามีคนผ่านไปผ่านไปผ่านมา
แม่นแม่น
แล้ว
แบบน้ำในก็ใช้ของ น้องเองบ่น้องละ
ของเพื่อนนั่นแหละ
ของเพิ่นเนาะ
โดย
น้ำนองอันนี้ก็มี นี่บุมีหมด
ทางแม่บ่ไปขุดกระปูนะ
น้ำกินได้จ้ะน้องละเจ้าไปกิน
ทางแม่เฮ็ดกินเฮ็ดอยู่
แม่นผู้
น้ำใช่นะ
ทางแม่เพิ่นกำลังสิลวกผัก
เจ้าไปกินน้ำใช่น้องละ
ลูกผักลูกหญ้า
กินอยู่ผม
กินอยู่ในนี่เลย
โดย
มันบ่ได้อันจางบ่ ส้มๆบ่
จางนั่นแหละ
จางเนาะ <laughs> เอาบ่ได้ซื้อน้ำกินบ่ซะ
บ่
อืม
อืม
บ่เคยซื้อบ่
ถ้าเราได้กินแล้วก็ชินไปเนาะ
กินน้ำนี่สม
โอ้
อืม
บ่ได้ต้มบ่น้องละ
บางเทื่อก็ต้มกินอยู่บางเทื่อนะ
บ่จะดำรีบโลดมันงามมาเลยนำช้าง
ๆอย่าใส่หอยกาบนะเนาะ
อ๋อ
สมจ้อยๆแล้วเนาะ
ชมอยู่บ่ทางแม่กินกะ
เคยกินเลยเนาะ
บ่ได้ชูต้มมันดอก
อืม
สิ้นแล้วก็บ่เป็นหยัง
เคยแต่เด้แม่นแม่น
แม่นแม่น
แต่เฮาบ่สิ้นเอาแล้วท้องตื่นแล้ว ยืนท้องโตดออกแล้วเนาะเงี้ยเนาะ
<laughs> สามปีสิเป็นนะเนาะ
โอ้ยสามปียืนท้องยืนใส่เด้ ไม่เคยกินก็บ่เป็นหยัง
เพราะว่าท้องเฮามันเคยรับแบบใดก็ต้องรับแบบนั้นเนาะ
แม่น
เพราะว่ามันรับแบบ สิ่งแปลกๆมันก็บ่ได้ฮะเพิ่นลงไปเล่นน้ำบ่มาหน่อยพุ
ฮ้อนติ
เพิ่นฮ้อนพี่น้องเอ้ยเล่นกับสารดาเนาะกินนี่ <laughs> แสดงว่าเพิ่นนี่ บ่เป็นคนนะว่านั่นปานใดเด้ค่ะว่าเป็นคนกันเลย
อืม
ขี้ฮ้อนได้เนี่ย
น้องยืนเฮ็ดกินเป็นบ่
เป็น
เฮ็ดหยังแน่เป็นน่ะ
เป็นหลายอย่างอยู่
หยังน้อหลายอย่างบาด เฮ็ดหยังเป็นหลายอย่างน่ะ
นึ่งข้าวนึ่งน้ำบ่
เอาแกงหน่อไม้ใส่หยังแน่
แกงหน่อไม้
มีหยังแน่ใส่แกงหน่อไม้
ผักพริกแป้งนัวปลาแดกแล้วก็หามันจางก็ใส่เกลือ
บ่
ใส่ผักขะแยง
อืม
มีหยังตอนนี้ติ
อืม
แล้วก็ใส่บักอื้อ ใส่เห็ด
บ่แม่นบ่วะ
<laughs>
ยังบ่ครบได้นี่
ยังบ่ครบยังบ่ครบ
บ่ยังน้อ
มันมีบ่ครบ
มียังน้อบ่ครบบัด
มันยังขาดอยู่เด้
ยังขาดอยู่ได้นี่แปลว่าเจ้าบ่เคยเฮ็ดได้นี่
ขาดอยู่ ยังขาดอยู่สองอย่างหมดนี่
เคยแต่มันบ่มีของครบแต่ละเทื่อเห็นนะ
เอามีหยังแน่เอาที่แรกตำสิโขกมีหยังแน่
ข้าวเบื่อ
ยังอีก
แล้วก็ใส่น้ำตาลนำ
เอา
<laughs>
เอาคนเป็นต้องเว้าถึงได้ต้องเว้าถึงได้
ต้องมีแบบ ตามตอนก่อนเฮาสิแกงหน่อไม้มันต้องมีบักพริกข้าวเบื่อยานางเนาะ
ยะนาง ยะนางนำ
แม่น
แม่น
ตำปกๆหลังจากเหล็กเอาน้ำใส่
<laughs>
น้ำตาลบอกว่าผ้าพึ่งต้องใส่หม้อพวกนี้น้ำตาลนะใส่นิดนึงใส่ได้ก็เป็นตะกินเนาะ
แม่นต้อง ออกมาซีมเบิ่งซะก่อนเนาะ ซีมเบิ่งว่ารสชาติมันใช้ได้บ่เฮาก็บ่พอหยังก็ปรุงเพิ่ม
เบิ่งเอาตัวใดบ่เป็นก็เบิ่งน้ำแม่เจ้าเฮ็ด แต่เวลาเจ้าใหญ่เฮ็ดกินบ่ได้เด้
แม่น
เพิ่นเฮ็ดแบบใด
<laughs>
ปนกีเฮ็ดแบบใด
ถามเพิ่นเนาะ ถามเพิ่นว่าแม่อันนี้ต้องใส่หยังเฮาเฮ็ดอันแบบนี้หั้นนะ
เรียน
แกงหน่อ
ใส่ครบ
ก็สละ
ไม้
แล้วแหละจะนางพริก
นี่
ผง
<laughs>
แม่บอก
นัวปลาแดก
อืม
แม่นบ่น้องเยอะ
<laughs>
แม่นบ่ แม่นเนาะ <laughs> ก็น้องก็สิเคยผ่านอยู่ดอกบ่แม่พี่น้องเลยเบิ่งทรงคนก็เนาะ
แม่น
เบิ่งน้องก็คือสิเฮ็ดอยู่
ถ้าเพิ่นอยู่กับเพิ่นเฮ็ดจะนางพริกปลาแดกเพิ่นแซ่บได้กินแซ่บได้นี่
โอ้
อื
นั่นบ่
ม
ธรรมดาได้สะเนาะ มือก็น่าเอ้ยสิหาหน่อไม้
เก่งได้ซะเนาะ
มาให้น้องกินอันแกงเห็ดดองสีมือเบิ่งเนาะ
อ่อนๆใหม่ๆมาให้น้องเกงกิน แม่นอย่านางทีมนี่
ตอนกินตอนเที่ยงเนาะสำนวนจังแซ่บเนาะ
แม่นแม่น
โอ
อย่านางแถว้นี้ก็หลายซ้ำเนาะน้องยืนเนาะ
มีบ่แถวนี้
มี
มี
อืม
บัดทีบแต่บ้านน้องยืนนี่พูด
แม่น
กินแซ่บได้น้องยืนมีแต่น้องยืนได้กิน
บ่ยาก โอ้แม่ชมคักอะลีเนาะ
<laughs> สิหน่อยน้องเยินอันว่าโอ้ยแม่ก็จะย่องข่อยได้บัดนี้
<laughs> ดีแล้วมีคนยอกเนาะน้องยืนเนาะ
<laughs> แม่นแม่น
ความจริงอะไรเราก็ได้
บ่ได้ แต่ละเทื่อนะไม่ได้ย่องไม่มีแต่เขาได้แรงง่ายๆกิน
โอ
อ้ืม
ดีแล้วแม่ดีแล้ว
ไม่ไปห้ามยืนตามมีแต่เขาและช่อย
ตัวใดบ่เป็นก็หัดช้อนบอกน้อง
แม่น
สิได้เป็นได้เก่งเวลาไปเฮือนหมู่เฮือนคู่ก็เฮ็ดกินเฮ็ดเลี้ยงเฮ็ดง่ายมาให้หมู่กินก็ห้วย หมู่ชมอีกได้เนาะอ้าวกินแซ่บแท้ว่าเลยฮะ
<laughs>
<laughs> อยากสร้างประสบการณ์กับพ่อกับแม่เลยเนาะ
แม่นแม่น
จะไปหมู่ให้เฮ็ดกินแน่ห้วยเด้อๆดาๆได้เฮ็ดบ่เป็นได้มันบ่เคยเด้
จักสิเอาหยังใส่จักสิเอาหยังลงก่อน่บัดนี้
แม น
บ่มั่นใจเจ้าของแน่เนาะ
ใส่ดาบใส่ก้อยก็จักสิเอาหยัง
แม่นบ่มั่นใจตัวเองแล้วบัดนี้
แม่นแม่นต้องเฮียนหัดเอาเก่งๆเด้อน้องยืนเด้อ
ที่
ดีแล้วขยันซอยมือพ่อแม่เนาะ
เขาจะไปหาเงินฟ้า
นึ่งข้าวนึ่งน้ำเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะซอยเวียก เรือนครัวซอยพ่อแม่ แม่ไปหาอยู่หากินทางน้องเพิ่นก็นึ่งข้าวนึ่งน้ำเตรียมท่า
หลังจากเพิ่นมาแต่โรงเรียนเด้
<laughs> แม่น โอ้น้องก็
ตอนนั้นแม่เนียนเลยเด้อน่ะ
ทางน้องเพิ่นก็ขยันคัก
ปนกับปูเนาะ
ป่นปู โอ้มีพี่น้องถ่ายบ่ใกล้เนาะไกลๆนี่นะ
ใจเย็นเองน่ะ
แม่นแม่นก็บ่เป็นหยังพี่น้องเลยเนาะ
ได้นะ
ไก่ๆก็เห็นคือเก่า
กำลังอันเฮ็ดกินแรงเดี๋ยวได้นี่นะทางห้อยยังบ่ได้กลับได้เต้าได้นี่เลย
<laughs> แม่น <laughs>
เนาะน้องยืนเนาะ
อันตะเวนกะผู้สิลงดินแหละ
แม่นแม่นแม่น
อันตอนนี้ก็ประมาณ
เขา6 โมงแล้ว
6 โมงอัน
5โมงปลาย
5:40แล้วเด้สิ6 โมงเด้
แม่นความเจ้าเนี่ยเนาะเอ้ยก็บ่มีหยังต้อนหยังผากช้ำน้องดาเอ้ยมื้อนี้เนาะ
<laughs> ขนมเฮาเรืออยู่ถุงเดียวไว้เบิ่งก่อนเด้อ
มีอยู่บ่เด้ทีมงานเฮามาให้น้องดู
คือว่าเรืออยู่ถุงเดียวบ่น้องนาย
โดย
ไปสาวลัดลา
มีหยังเนาะบัดนี้
ไปเบิ่งก่อนเด้อ
ขนมหยังเนาะบัดนี้
กับพี่น้องเอ้ยขนมกันเรืออยู่ถุงเดียวพี่น้องเอ้ย มาตอนน้องเยินเพิ่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
เฒ่าแบบนี้ถ้ายังขึ้นยังก็เป็นโนดนะ
ค่อยคำลงแรงเนี่ยเนาะ สิบ่ได้ขึ้นเทิงหรอกค่อย
ได้ขึ้นเพิ่งก็เป็นเลย
แม่น
เอาแม่น้องเยอะ
ก็สิเยินให้น้องเยินนี่เลย ขอบคุณหลายๆเพิ่นว่าน้องเอ้ย ทางแม่ตู้เพิ่นก็ผู้
เอากระเดืออยู่ถุงเดียวเนาะน้องละ
ปีโป้ปีโป้
<laughs> ปีโป้เนาะ
ของผากของต้อน
ฝากต้นยังเหลืออยู่เนาะ
โดย
ทีมงานเราก็ซื้อว่าเป็นพวงเลยเป็นน้องเลย
ไม่เจ็บบันไดความใครใบแม่ละลูกเด้อ ให้
<laughs>
น้องเลยเนาะ
มันได้เงินเด้อ
ชื่อมาเป็นพวงแต่ว่า
แม่นแม่น
แบ่งเจ้านั่นเจ้านี่โอ้
เออ
แม่นว่าหลายครอบครัวว่า
ย
เออ
ซั่นซะเนาะไปเยี่ยมไปยามก็
แม่นหลายครอบครัวแบ่ง
นั้นแหละ
โดย
เอาให้แต่ละคน
เพื่อนชานน้องก็ ทางผ่านพอดีก็เลยแวะเข้ามา
แม่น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 
หาน้องเพิ่นเนาะ
ก็ดีใจแล้วเนาะน้องเย็นเนาะได้อย่างนี้กันเนาะน้องหล่ะเนาะ
บ่พอได้เฮ็ดเวียกแม่นั่นไปชักก็เมื่อยเท่าแล้ว
คะแนนเอ้ยมาแวะมาเยี่ยม
โดยก็
ทางแม่ตู้ก็
มีแต่ลูกแล้วไปหามา
บ่เป็นหยังหรอกแม่ตู้เอ้ย
ดีใจแล้วเนาะ
ไปกลับบ่ซะเฮาซะ
เอาในใดก็กลับก่อนได้บัดนี้เนาะบัดหน้าบัดในเฮาจัง
เนาะคอยคำลงแรงนะ
มาหาน้องไหมใครคำ
อืม
แม่น
ลงแดงนี่ได้ไร
โดย
ส่วนทางนั้นมีทางแม่น้องเย็นก็เฮ็ดกินนะว่าจิกซ้ำใดได้อเนาะ
ทางแม่ก็ เฮ็ดกินแหน่เนาะ
<laughs>
เราแบ่งเด้อ
คนกับปูแล้วเนาะ
แม่ก็พอชะนี้แล้ว
เออ
กินกับ
ลูกเอ้ย
ลวกผัก
โดยโดยโดย
โอ้ยเหมาะ
เออ อันนี้ก็แม่ชื่อมืดจะเท่าใดอันนี้นะ
อืม
ตู้ละจื้ออยู่เนาะ
อืมชื่อ
อืม
อ้าวนี่ใดก็เอ้ยก็สิได้กลับก่อนเด้อน้องเย็นเด้อ
สังกะสี
โดย
โดย
โดยอ้าวสู้ๆกันห้ามกันเฮียนเด้ออย่าขี้ข้านเด้อน้องเย็นเด้
แม่น
อื
<laughs>
สู้เด้อน้องดาเด้อ
ม
โดย
อย่างที่ได้บ่จบเป็นเจ้าเป็นนายก็ขอได้อ่านได้เขียนออกเด้อ
แล้วเอา
แม่น
ตั้งใจเฮียนเนาะ
แม่น
นี่ได้ก็
โรงเรียนโรงเรียนละหกนี่แหละ
โดย
มีความรู้ติดตัวเจ้าเองหั่นแหละ
แม่น
เนาะ
ดีที่สุดเนาะ
แม่น
แม่นแม่นใครกลัวเฮาเป็นอึกเป็นไหวเป็นอึกเป็นไหวเป็นหยังอ่านบ่ออกเขียนบ่ได้เนาะ
อืม <coughs>
เอาก็บ่มีหยังได้ทั้งเอ้ยก็กลับก่อนเนาะใครคำลงแดงพอสมควรแล้วมี
แม่น
มื้อหน้ามื้อในกะสิ
พี่น้องเอ้ย
อืม
แวะเข้ามาเยี่ยมยามใหม่เนาะ
โดยโดยโดย
แม่นแม่น
สบายดีน้องละสบายด
สบายดีเนาะ
ี
สบายดีน้องยืนทั้งพี่
สบายดีเด้อแม่ตู้เด้
สบายดีเด้อตู้
โดย
อโดย
โดยเนาะ
โดย
สบายดีทั้งแม่เด้อสบายด
สบายดีเด้อทางอันเพิ่นโดยเนาะ
ีสบายดี
โดยโดยโดย
ก็
มานี่มานี่ อ่ะสบายดีสบายดีก็สิกลับป้าเลยได้เนี่ยเอามาสบายดีนะแม่ สบายดี สบายดีเร็วเร็ว เร็วเร็ว <laughs> กล้วยน้อย กล้วย กล้วยกล้วยอะไรเพิ่นไปเล่นน้ำพี่น้องไงเนาะเพราะว่าเพิ่นเล่นเมื่อยแล้วเพิ่นฮ้อนพี่น้องไงแต่เบิ่งนี่เพิ่นมักลงมาต้นกระซามเพิ่นนี่พี่น้องกระซามอยู่หม่องนี่เนาะ ที่หม่องเพิ่นอันลงมาเด่นพี่น้องไงโอ้เพิ่นกะอันนั้นนะพี่น้องเลยทางมาน้อยเพิ่นเนาะ ก็คือสีประมาณนี้พี่น้องเลยเนาะเพราะว่าทางสาวลัดดากะได้มาแบะเด่นนำน้องยืนพี่น้องเลยเนาะกะค่อยคำลงแรงแล้วพี่น้องเลยเนาะ เฮากะของตอนของผักกับบ่มีได้พี่น้องเลยเนาะโดยกับพอดีทางผ่านพี่น้องเลยเฮาก็มาแต่หลายครอบครัวพี่น้องเลยเนาะ โดยกะตะเวนกะแย่แล้วพี่น้องเลยโดยสิลงดินแล้ว ก็คือสิประมาณนี้พี่น้องเลยเนาะทางเฮาก็เลยมาแบะเด่นแบะหัวทางน้องเยินนั่นแหละพี่น้องเลยกระทั่งแม่เพิ่นก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกับป่นกับปูพี่น้องเลยเนาะกินแรงมื้อนี้เนาะ ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเลยก็คือสิประมาณนี้แหละเฮือนซานของน้องเพิ่นก็เพราะว่าเฮือนใหม่ของเพิ่นก็ ยังบ่ฮู้ว่าสิสร้างมื้อใดนะพี่น้องเนาะโดยเพิ่นก็เลยมาอยู่พี่นะพี่น้องเอ้ยสามไรอยู่เฮือนใหม่พี่น้องเนาะ ก็คือสิประมาณนี้เนาะพี่น้องชาลดาก็ขอกล่าว คำว่าสำบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ FC บัดจุขู่สู่คนเนาะที่เข้ามาติดตามและรับชมคลิปของชาลดาก็ขอกราบสบายดี